สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เสียงคำรามที่รุนแรงไม่สามารถทำให้เขาตกลงจากอากาศได้ ล้อมรอบด้วยฟ้าร้อง ดูเหมือนเขาจะเป็นเทพที่อยู่ท่ามกลางฟ้าร้องฟ้าแลบ ฟ้าร้องและฟ้าแลบยังคงอยู่บนพื้นผิวของเกล็ดมังกร แล้วค่อยๆหายไป หลานเซียนโหยยังคงลอยอยู่ในอากาศราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น มือของเขาไพล่หลัง ผมยาวของเขากระพือปีก รูปร่างหน้าตาเหมือนนางฟ้าของเขายังคงเหมือนเดิม แม้แต่ผมของเขาก็ไม่เสียหายจากฟ้าร้องฟ้าแลบ เมฆและหมอกบนท้องฟ้าดูเหมือนจะแข็งตัวอยู่ครู่หนึ่งเห็นได้ชัดว่าหลัวซุยและซองจุนไม่คาดคิดว่าสถานการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้น มีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง สายฟ้าอีกสามลูกตกลงมาจากท้องฟ้า หลานเซียนโหยก้าวออกมาจากความว่างเปล่าและกระพริบสามครั้ง ไม่เพียงแต่เขาจับสายฟ้าสองลูกที่โจมตีเขาเท่านั้น เขายังจับสายฟ้าที่โจมตีไปจิวเชียวอีกด้วย สายฟ้าบนร่างกายของเธอแรงกว่าครั้งที่แล้ว แต่สีหน้าของเธอไม่เปลี่ยนแปลงเลย ฟ้าร้องฟ้าแลบเทลงมาและหายไปอย่างรวดเร็ว นี่คืออะไร ซองจุนและหลัวซุย รู้ดีว่าพลังทำลายล้าง วิธีสายฟ้าที่พวกเขาใช้ร่วมกันนั้นทรงพลังเพียงใด การโจมตีเต็มกำลังสามารถทำลายแม้แต่ภูเขาให้เป็นชิ้นๆได้ แต่เหตุใดจึงไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อสายฟ้าฟาดใส่เจ้าหญิงมังกรทอง พวกเขาจะรู้ได้อย่างไร ว่าแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ต่อสู้หลานเซียนโหยก็จะทรมานตัวเองด้วยสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างตลอดทั้งวัน และความสั่นสะเทือนที่มาจากคลื่นกระแทก เทพเจ้ามังกรก็มาจากสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างเช่นกัน ผู้ชายที่ทนต่อพายุฟ้าร้องฟ้าแลบอันน่าสะพรึงกลัว จากการรวมกันทั้งสี่ของธาตุที่โหมกระหน่ำในร่างกายทุกวัน จะกลัวฟ้าร้องฟ้าแลบที่เกิดจากการเสียดสีของเมฆและหมอกได้อย่างไร ร่างกายของเขาได้ปรับตัวเข้ากับการโจมตีของสายฟ้าแล้ว ฟ้าร้องฟ้าแลบที่ตกลงมาบนตัวเขานั้นมีผลอยู่บ้างแต่ก็เทียบเท่ากับผลการฝึกเสริมเมื่อเขาใช้พลังมังกรเพื่อทำให้ร่างกายของเขาอารมณ์ดีขึ้นมันจะส่งผลที่แท้จริงต่อเขาได้อย่างไร ไปชิวชิวยืนอยู่ข้างหลังและมองหลานเซียนอยู่ด้วยรอยยิ้ม เธอมีความเกี่ยวข้องกับเขาเมื่อประกอบกับความเชื่อมโยงทางพลังเขาสัมผัสได้ทันทีถึงสิ่งที่หลานเซียนอยู่กำลังทำอยู่ปล่อยให้ฟ้าร้องฟ้าแลบของคู่ต่อสู้โจมตีเขาเมื่อฟ้าร้องฟ้าแลบบุกเข้ามาในร่างกายของเขาเขาเพียงใช้พลังแห่งสายฟ้าเพื่อย่อยพลังงานของมังกร สิ่งนี้พลังงานปานมังกรบนแท่นมังกรนั้นยิ่งใหญ่มากจนไม่สามารถดูดซับได้อย่างสมบูรณ์เมื่อดูดซับยิ่งย่อยได้มากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้รับประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นเทียบเท่ากับการใช้สายฟ้าของคู่ต่อสู้เพื่อสร้างร่างกายไม่เช่นนั้นด้วยรูปแบบการต่อสู้ของหลานเซียนโหยเขาคงจะทำลายคู่ต่อสู้ไปนานแล้ว ซองโจรและหลัวซุยไม่เชื่อเรื่องความชั่วร้ายโดยธรรมชาติฟ้าร้องฟ้าแลบฟาดลงมาทีละสายแต่ละสายมีพลังมากกว่ากันและแต่ละอันก็หนากว่ากันการโจมตียังคงตกใส่หลานเซียนโหย ในเวลานี้หลานเซียนโหยเริ่มประพฤติตัวไม่ดีเมื่อสายฟ้าเริ่มโจมตีร่างกายของเขาอย่างเข้มข้นมากขึ้น ร่างกายของเขาก็เริ่มสั่นและตกลงมาราวกับว่าเขาไม่สามารถทนได้ ไปชิวๆที่อยู่ข้างหลังเขาก็มีสีหน้ากังวลเช่นกันและความร่วมมือของเธอนั้นเป็นความเข้าใจโดยปริยายเธอยังคงบินไปรอบๆอย่างเร่งรีบราวกับว่าเธอต้องการช่วยหลานเซียนโหยให้พ้นจากปัญหาแต่เธอไม่รู้ว่าจะช่วยได้อย่างไร อย่างน้อยในสายตาของมังกรธรรมดาทั่วไป ภาพที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาดูเหมือนว่าหลานจะเล่นใหญ่เกินไปและประมาทเกินไปทำให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤต ซองจุนและหลัวซุยก็คิดเช่นนั้นดังนั้นฟ้าร้องฟ้าแลบที่ตกลงบนท้องฟ้าจึงหนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ บนเสาแสงพลังงานมังกรทั้งเจ็ดอัศวินมังกรแสงศักดิ์สิทธิ์จางเหลียงเว่ยขดริมฝีปากของเขาและพูดอย่างเหยียดหยามว่า นี่ช่างโง่เขลาจริงๆแม้ว่าอัศวินมังกรตัวอื่นจะไม่พูดแต่การแสดงออกที่สนุกสนานบนใบหน้าของพวกเขาก็สามารถมองเห็นได้ ในเวลานี้ก็เกือบจะเหมือนกันผู้ที่อยู่ระดับสูงสุดพูดขึ้นว่าน่าสนใจ ตอนแรกข้าได้ยินมาว่าเจ้าหญิงมังกรทองคนนี้น่าสนใจมากแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นในตอนนี้อัศวินมังกรอูเทียนพูดด้วยรอยยิ้มว่านั่นคือสิ่งที่ท่านลองพูดไว้เมื่อเธอต่อสู้กับซูหยานโม่เธอต่อสู้ด้วยความบ้าคลั่งและเธอก็ใช้สติปัญญาของเธอผู้หญิงคนนี้น่าทึ่งมากอัศวินมังกรอีกคนพูดขึ้นว่านั่นแหละเราจะดูต่อไปรัวหรานคนคนนี้เป็นของเจ้าใช่ไหมเจ้ารับเธอเป็นลูกศิษย์หรือยัง รัวหรานส่ายหัวและพูดว่า เรายังไม่รับเขาเป็นลูกศิษย์แต่พวกเขาได้เซ็นสัญญาพันปีกับราชวงศ์หงเหลิงแล้ว อย่างนั้นเหรอ มีอัศวินมังกรบางคนเท่านั้นที่รู้เรื่อง แต่บางคนก็ไม่รู้เรื่องนี้ และสักพักหนึ่งสีหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนไปบ้าง อัศวินมังกรแสงจางเหลียงเว่ยอดไม่ได้ที่จะพูดว่า เจ้าเก่งมากในเรื่องของการต่อรอง นั่นเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของข้า หากเจ้ามีความสามารถ เจ้าก็ควรจะเลือกมันด้วย ได้รับผลประโยชน์แล้วด้วยความสามารถของตัวเอง ต่างจากคนบางคนที่มีความสามารถดี แต่มักจะคิดถึงแต่สิ่งดีๆที่ตกลงมาจากฟากฟ้า อัศวินมังกรหลัวหรานพูดขึ้น จางเหลียงเว่ย เมื่อคิดถึงประสบการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ เขาจ้องมองไปที่หลัวหรานด้วยแสงที่รุนแรงในดวงตาของเขา เอาละ เรามาดูเกมกันดีกว่า เสียงของที่นั่งที่สองสงบลงเล็กน้อย แต่เพียงแค่คำพูดง่ายๆเหล่านี้ทำให้จางเหลียงเว่ยยับยั้งตัวเองและไม่กล้าทำอะไรบุ่มบาม ในเวลานี้อย่างน้อยก็บนพื้นผิว การต่อสู้ในสนามเข้าสู่สภาวะที่มีคลื่นฟ้าร้องฟ้าแลบทำให้สถานที่ทั้งหมดกลายเป็นป่าแห่งฟ้าร้องฟ้าแลบ ร่างของหลานเซียนอยู่เหมือนสายรอบฟ้าถูกสับลงมาจากฟ้าสู่พื้น มันพังทลายลงภายใต้การทิ้งระเบิดของสายฟ้าร้องฟ้าแลบเหล่านั้น ดูเหมือนว่ามันจะตกลงมาเมื่อใดก็ได้ แต่มันก็เหมือนกับเทียนในสายลมเสมอ โดยทั่วไปแล้วจะเหลือความแวววาวเพียงเล็กน้อยที่ไม่ยอมดับลง ต้องบอกว่าการโจมตีด้วยสายฟ้าร่วมกันของหลัวซุยและซองจูนนั้นยาวนานมาก ด้วยความได้เปรียบที่แข็งแกร่งในการควบคุมคุณสมบัติของน้ำ ทั้งสองจึงเสริมซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างการโจมตีของสายฟ้าร้องฟ้าแลบที่ยาวนาน หากไม่มีความสามารถในการใช้หอกมังกร นี่เป็นวิธีการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของพวกเขาแล้ว ภายใต้เสียงฟ้าร้องฟ้าแลบที่ซัดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หลานเซียนหยูไม่สามารถต้านทานมันได้ โดยไม่มีปัญหาใดๆและในเวลานี้ เขาสึกร้อนวูบวาบอยู่ข้างในเล็กน้อยแต่ทว่าในระหว่างการทิ้งระเบิดดังกล่าว ความเร็วในการดูดซับพลังงานมังกรเพิ่มขึ้นอย่างมาก พลังงานส่วนสุดท้ายที่เหลือของเทพเจ้ามังกรที่ถูกดูดซับก่อนหน้านี้ จากแท่นมังกรถูกดูดซับอย่างรวดเร็วในฐานะนี้ เขาเริ่มย่อยพลังงานมังกรขนาดใหญ่ที่ดูดซับอยู่ในปัจจุบันในเวลานี้ เขาเหยียบลงบนพื้นและพลังงานของมังกรก็ถูกดูดซับโดยเขาจากทุกทิศทุกทาง และเติมเต็มเข้าสู่ร่างกายของเขาในเวลาเดียวกัน เขายังรู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังงานเทพเจ้ามังกรของเสามังกรกำลังปรากฏอยู่ใต้ผืนดิน ดูเหมือนว่าตราบใดที่เขายืนกรานที่จะนำทางมัน เขาก็สามารถนำบางส่วนเข้าสู่ร่างกายของเขาได้ แต่เขาไม่ได้ทำอย่างนั้น ต่อหน้าอัศวินมังกรทั้งเจ็ด เขาจะไม่มีวันแสดงร่องรอย แม้แต่น้อยของความสามารถในการระดมพลังงานของแท่นมังกรได้ตามต้องการ ครั้งสุดท้ายที่เขาดูดซับพลังงานอาจกล่าวได้ว่า เขาเสียเลือดมากเกินไปและได้รับคำแนะนำจากสายเลือด หากเกิดขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้คงอธิบายได้ยาก เมื่ออัศวินมังกรรู้ว่าเขาสามารถเปิดใช้งานพลังงานของเทพเจ้ามังกรในเสามังกรได้ ทำไมจะไม่ปล่อยให้เขาไขปริศนาอันยิ่งใหญ่นี้ล่ะ แท่นมังกรอยู่ที่นี่และไม่สามารถหลบหนีได้ ไม่มีการเร่งรีบ แต่ทว่าพลังมังกรที่เกิดจากการรวมตัวกันของอัศวินมังกรทั้งเจ็ดในวันนี้นั้น ยิ่งใหญ่มาก หากเขาไม่ดูดซับ เขาจะต้องเสียใจแน่นอน เป็นเวลากี่วันแล้วตั้งแต่เขาช่วยเพื่อนๆฝึกฝน ด้วยการพัฒนาการฝึกฝนของพวกเขาเองหลานเซียนอยู่ได้ไปเชียวๆสามารถเก็บของเหลวพลังมังกรได้มากขึ้น วันนี้เขาซึมซับอย่างทั่วถึงและแปลงมันอีกครั้ง ทันทีที่เขาต่อสู้เสร็จเขาก็จะกลับไปช่วยเพื่อนเพื่อฝึกฝน และเขาก็จะได้รับประโยชน์จากมันด้วย เขาจะหาคู่ต่อสู้ที่ดีเช่นซองจุนและหลัวซุยได้ที่ไหน ซองจุนและหลัวซุยยังคงใช้ฟ้าร้องและฟ้าแรบ โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่พวกเขากำลังแสดงอยู่ตอนนี้ เทียบเท่ากับการช่วยเหลือหลานเซียนโหยในการฝึกฝน ยิ่งไปกว่านั้นในขณะที่อยู่บนแท่นมังกรที่เต็มไปด้วยพลังมังกร พวกเขาก็ดูดซับพลังมังกรด้วย ดังนั้น การทิ้งระเบิดด้วยสายฟ้าร้องฟ้าแลบจึงยาวนานขึ้นเรื่อยๆในพริบตาเดียว การต่อสู้ก็กินเวลากว่าครึ่งชั่วโมง มันตรงกันข้ามกับการจับฉลากของฉีแทนหลงที่จบลงอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามของฟ้าร้องฟ้าแลบจะดังเกินไปสำหรับหูของผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ ในขณะนี้เสียงของผู้ตัดสินก็ดังขึ้น นาทีสุดท้าย หากไม่สามารถตัดสินผู้ชนะได้ การประเมินจะขึ้นอยู่กับผลงานในเกม เสียงนั้นดังไปถึงหูของผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คน ในสถานที่แข่งขันอย่างชัดเจน ปากของหลานเซียนหยูกระตุกและตอนนี้ร่างกายของเขาชาไปแล้ว หลังจากถูกโจมตีมานาน เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่ได้รับบาดเจ็บเลย แต่ทว่าเมื่อเขาปรับร่างกายของเขาและความสามารถในการฟื้นตัวของเขาเพิ่มขึ้น อาการบาดเจ็บนี้ก็ไม่มีอะไร เขาเข้าใจว่าคำเตือนของผู้ตัดสินต้องมาจากอัศวินมังกรชัดเจนว่าอัศวินมังกรเห็นสิ่งที่เขากำลังทำอยู่และเตือนตัวเองว่ามันใกล้จะพอแล้ว เกมจะจบลงอย่างรวดเร็วอย่าเสียเวลา ไปชิวเชียวได้ยินความหมายนี้โดยธรรมชาติ เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและปล่อยเสียงคำรามของมังกร และคู่ต่อมา เธอก็รีบวิ่งไปในทิศทางของหลานเซียนโหย แสงสีทองทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า หลานเซียนโหยต้องทำตัวเหมือนเสมอ ในแสงสีทองที่ส่องประกาย เขาเผยให้เห็นรูปร่างที่แท้จริงของราชามังกรทอง และเบี่ยงเบนสายฟ้าที่ตกลงมาชั่วคราว คู่ต่อมาไปเซียวเซียวก็ได้วิ่งไปข้างหน้าเขา ร่างของคนทั้งสองซ้อนทับกัน และเกิดการเปลี่ยนแปลงอันแปลกประหลาดในทันที ความมืดปกคลุมร่างกายของพวกเขาจนหมด ในความมืดดวงตาสีน้ำเงินเข้มคู่ใหญ่จ้องมองฟ้าร้องฟ้าแลบที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ไม่มีใครอยู่ในความมืดครู่ต่อมา เมฆและหมอกบนท้องฟ้าก็สลายไปภายใต้การจ้องมองของดวงตาสีน้ำเงินเข้ม เผยให้เห็นร่างสองร่างที่ลงมาจากท้องฟ้า เมื่อปล่อยเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบมาเป็นเวลานานพวกเขาทั้งคู่ก็เกือบจะหมดพลัง เขาจะทนต่อการจ้องมองสีน้ำเงินเข้มของหลานเซียนหยูและไปชิวเชียวในรูปแบบรวมๆการต่อสู้ได้อย่างไร มีน้ำอยู่ในเมฆและหมอกและน้ำควบแน่นเป็นน้ำแข็งซึ่งยกเลิกการโจมตีโดยธรรมชาติ ชั้นน้ำแข็งก็ก่อตัวขึ้นบนพื้นผิวของร่างของซองจุนและหลัวซุย ชั้นน้ำแข็งถูกระเบิดทำให้เกล็ดลอยออกมาจากร่างของซองจุนและหลัวซุย ทั้งสองตกลงบนพื้นและหายตัวไปในความมืด เผยเห็นร่างของไปชิวชิวและหลานเซียนหยู พวกเขาทั้งสองจับมือกันและมองดูทั้งคู่ตกลงกับพื้นในระยะไกล พื้นถูกปกคลุมไปด้วยหิมะขนหานซึ่งเป็นหิมะเวทมนต์น้ำแข็ง ทันทีที่ซองจุนและหลัวซุยลงมา ก็มีแสงสีดำพันรอบตัวพวกเขาทำให้พวกเขาไม่สามารถขยับตัวได้เลย มันเป็นทักษะวิญญาณที่แปดของไปชิวเชียว นั่นคือการกลืนกินของอเวจี ในขณะที่หลานเซียนหยูกำลังรับฟ้าร้องฟ้าแลบไปชิวเชียวก็วางค่ายกลที่เป็นหลุมแห่งการกลืนกินอเวจีลงบนพื้น ในที่สุดเมื่อเธอกระตุ้นหลานเซียนหยู ความรู้สึกเสียวซ่ายังคงมาจากฝ่ามือของเขาไปชิวเชียวไม่ลังเลเลยที่จะฉีดพลังมังกรในร่างกายของเธอเข้าไปในตัวเขา ร่างกายของเขาขนส่งมันไปเพื่อเติมเต็มพลังมังกรจำนวนมากที่เขาใช้ไปในระหว่างการฝึกฝนครั้งก่อน ผลลัพธ์ซงจุนและหลัวซุยสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขา หลานและหวงชิวชิวเป็นผู้ชนะ ผู้ตัดสินประกาศ เมื่อมาถึงจุดนี้ ผู้ชมทุกคนก็เข้าใจอย่างเป็นธรรมชาติว่าเกิดอะไรขึ้น ในฉากที่หลานถูกปราบปรามโดยสิ้นเชิงก่อนหน้านี้ พวกเขาโต้กลับได้สำเร็จในทันที แล้วก่อนหน้านั้นทำอะไรอยู่ หลานเซียนหยูได้ไปเชียวเชียวเข้าสู่รอบ สิบห้า อันดับคนสุดท้ายได้สำเร็จ เมื่อหวงดาวฉีดูการต่อสู้ก่อนหน้านี้เขากังวลอย่างมาก เมื่อเห็นว่าพวกเขาถูกปราบปราม แต่หลังจากดูมาเป็นเวลานาน แม้ว่าเขาจะมีเบาะแสบางอย่างก็ตาม เมื่อเขาเห็นว่าทั้งสองคนเข้าสู่ สิบห้า อันดับสุดท้ายแล้ว เขาก็รู้สึกโล่งใจและยิ้มไปทั่วใบหน้า ในการแข่งขันมังกรพังงาทุกย่างก้าว คือการเข้าสู่อีกระดับหนึ่ง หลานเซียนหยูกลับมาที่บริเวณพักผ่อน ใบหน้าของเขายังคงดูซีดเล็กน้อย เขานั่งขัดสมาธิในท่าเดิม และให้ชิวๆอยู่ข้างหน้า พวกเขาเอามือประกบกันและเข้าหากัน พวกเขาเริ่มดูดซับพลังงานมังกรหนาทึบในอากาศทันที พลังงานมังกรที่เกือบจะเนิดถูกดูดเข้าสู่ร่างกายของพวกเขาอย่างรวดเร็ว มุมปากของฉีเทียนหลงกระตุกได้คิดว่านี่ไม่ใช่รูปแบบการต่อสู้จริงๆของหลานเซียนโหย หลานเซียนโหยใช้เส้นทางอื่นในการควบคุมอารมณ์ของเขาในการต่อสู้สำหรับเกมวันนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังงานมังกรที่อัศวินมังกรทั้งเจ็ดนำมานั้นเป็นยาชูกำลังที่ดีที่สุดดังนั้น เขาจึงดูดซับมันโดยธรรมชาติโดยไม่ลังเล ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงในการจบเกมทั้งสิบสี่เกม หลานเซียนโหยได้ไปเชียวๆดูดซับพลังงานมังกรได้เพียงพอ หลังจากรอบคัดออกในวันนี้เหลือเพียงผู้เข้าแข่งขันสิบห้าคนเท่านั้น พรุ่งนี้จะต้องมีคนถูกจับฉลากออก แต่เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นกับหลานเซียนโหยหลังจากกลับมาถึงบ้านแล้วหลานเซียนโหยก็ไปที่การเคลื่อนย้ายในพริบตา อันดับแรกเขาไปช่วยถังอยู่เก๋อและอีกสี่คนในการฝึกฝน จากนั้นไปที่สถานที่ของซูเราเพื่อแปลงของเหลวพลังมังกรจำนวนมากพิเศษที่เขาดูดซับในวันนี้ให้เป็นพลังงานที่สหายของเขาต้องการ และช่วยสหายของเขาในการควบคุมอารมณ์ที่รุนแรงยิ่งขึ้น ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทุกคนมีงานยุ่ง แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีพลังงานที่หลานเซียนโหยนำมา เพื่อทำให้ร่างกายของเขาสงบลง เมื่อหลานเซียนโหยกลับมาก็เป็นเวลาเย็นแล้ว เขาไม่สนใจจะกินด้วยซ้ำดังนั้น เขาจึงฝึกฝนกลับไปชิวๆต่อไปเพื่อดูดซับพลังงานและปรับอารมณ์ของตัวเอง รอบสิบห้าคนสุดท้ายเหลือไม่มากแล้ว อัศวินมังกรจะมาทุกเกม สำหรับพวกเขานี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในการดูดซับพลังมังกรตอนนี้ไม่ใช่เวลาพักผ่อน โอกาสในการฝึกฝนแบบนี้หาได้ยาก เขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำงานหนักนานแค่ไหน จึงจะให้ได้ผลลัพธ์ของการฝึกฝนในแต่ละวัน และเขาไม่จำเป็นต้องล่ามังกรและแบกรับความเสี่ยงในการล่ามังกร ในรอบที่สองของรอบชิงชนะเลิศเหลือเพียงแค่สิบห้าคนเท่านั้นวันนี้มีทั้งหมดเจ็ดเกม นอกจากร้านเซียนอยู่แล้ว ผู้เล่นอีกคนที่มีมังกรก็มีเช่นกัน มีเพียงซองจุนและรอสวีเท่านั้นที่โชคร้าย พวกเขาถูกกำจัดเมื่อวานนี้ วันนี้อัศวินมังกรทั้งเจ็ดยังคงมาดูการต่อสู้ วิธีการจับฉลากก็เหมือนเดิม หลังจากการจับฉลากสิ้นสุดลงหลานเซียนโหยก็รู้ว่าใครโชคดีได้เข้ารอบไปก่อนเทนหลงยังคงมานั่งข้างๆเขาและยักไหล่ด้วยท่าทีสิ้นหวัง เจ้าได้เข้ารอบไปก่อนใช่ไหม หลานเซียนโหยถาม ข้าก็อยากจะต่อสู้จริงๆจังๆเหมือนกัน แต่ข้าไม่มีโอกาส หลานเซียนโหยพูดขึ้นว่า ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ค่อยพอใจ เมื่อเจ้าจับฉลากได้เข้ารอบไปก่อน มันก็เป็นเรื่องจริงเช่นกันไม่ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับใคร มันก็ไม่สำคัญสำหรับฉีเทนหลงใช่ไหม ฉีเทนหลงได้เข้ารอบแบบฟรีๆซึ่งหมายความว่าเขาได้เข้าสู่รอบแปดอันดับสุดท้ายแล้ว งวดนี้หลานเซียนโหยได้ไปเชียวๆจับฉลากได้หมายเลขหนึ่งซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะต่อสู้ในเกมแรกของรอบที่สองในรอบสิบห้าคนสุดท้าย ผู้เล่นหมายเลขหนึ่งและสองจะปรากฏตัวผู้ตัดสินประกาศด้วยน้ำเสียงสูงหลานเซียนโหยได้ไปเชียวๆยืนขึ้นไม่ไกลนักมีคนมองด้วยความประหลาดใจ เมื่อเห็นคู่ต่อสู้ของเขาหลานเซียนโหยก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกัน เขาคิดว่านี่เป็นการต่อสู้แบบสองต่อสองระหว่างอัศวินมังกรและผู้เล่นของพวกเขาเอง มังกรตัวนี้เป็นมังกรระดับสูงที่หายาก ซึ่งมีลำตัวค่อนข้างบางและมีสีเงินแวววาวทั่วตัว มังกรตัวนี้มีความยาวเพียงสิบเมตร ซึ่งถือเป็นการดำรงอยู่ของมังกรระดับสูงอย่างแน่นอน แต่ดวงตาของมันฉลาดมากยิ่งไปกว่านั้น มันเป็นมังกรประเภทที่การกลายพันธุ์ไม่สมบูรณ์เป็นพิเศษ หัวของมันใหญ่นิดหน่อย และมีสิ่งคล้ายหนวดอยู่ข้างหลังเขา ถ้าทั้งตัวไม่มีเกล็ดมังกรปกคลุม ก็จะมีปีกมังกรอยู่ด้านหลัง มันดูไม่เหมือนมังกรอีกต่อไปแล้ว นี่คือเผ่าพันธุ์ยูคงที่กลายมาเป็นตระกูลมังกร ในช่วงการแปลงร่างมังกรใช่หรือไม่ หลานเซนโยมีวิจารณญาณอยู่ในใจแล้ว ส่วนของคนที่ยังไม่พัฒนา ก็เหมือนกับสมาชิกของเผ่าพันธุ์ยูคงนิดหน่อย หลานหวงชิวชิวเผชิญหน้ากับต้วนอี้โจ โจเทียนยี่ กรรมการประกาศชื่อของคู่ต่อสู้ ทั้งสองฝ่ายเข้ามา ผู้เข้าแข่งขันยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่า โชคของข้าแย่มากจริงๆ ข้าอยากจะพบกับฉีเทียนหลงเพื่อต่อสู้ ไม่ใช่พวกเจ้า ข้ามีชื่อว่าต้วนอี้โจ ถูกต้อง ข้าไม่ต้องการที่จะพบกับพวกเจ้า มังกรเงินพูดออกมาจากปากเสียงอันไพเราะเป็นเสียงมังกรตัวผู้ไปชิวเชียวถามด้วยความสงสัยว่าทำไมพวกเจ้าถึงไม่อยากพบพวกเรา เจ้าจะรู้เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นต้วนอี้โจพูดอย่างช่วยไม่ได้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ